สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมพอกับตูตาบ่าวอุดรแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มากับเมนู ยำหอยนางรมครับยำหอยนางรมใส่ผักกระเฉดครับผม ขาดบ่ได้เนาะยำหอยนางรมหอมเจียวพี่น้อง <laughs> เขียวกัดนี่แหละ นี่ โอ้ยพี่นะ หอยหอมเจียวลงหลายๆ หอมเจียวแบบจุกๆเลยพี่น้องเฮา หอยนางรมครับหอยนางรมเนาะมามา พี่น้อง จัดคนเดียวหากระปุกพี่น้องเลย โอ้เด็ดการครับ กลับมาเมนูหอยนางรมเดี๋ยวพี่น้องมาเนี่ย เหมือนมาแบบยำครับ เดี๋ยวผักกระถิน เก็บมาตั้ง กลางห้วยพี่น้อง เจอฝนใหม่ๆ กำลังอ่อนงามครับ โอ้ย หวานนะ ถือกับผักกระถินล่ะ มื่อนี้กับเมนู เพิ่นเมนูกินเลนครับเมนูกับแกล้มยำหอยนางรมเนาะเนาะ กรอบดีครับหอมเจียว มหาใจ อืม น้ำน้ำหืนนี่ใช่ตะไคร้พร้อม โอ้ ส่งสีเผ็ดๆแล้วพี่น้องเอ้ย เฮานี่ตื่นแล้วเช้าไปหาซื้อหอยนางรมพี่น้อง <laughs> ออก ออกไปแต่เช้าก็บ่เช้าเดะแปดโมง ร้านอาหารทะเลเพิ่นได้เปิดบ่ครับ เปิดเก้าโมงครึ่งโอ้ตาย อืม มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันพืชมงคล ไปธนาคารนะสอบบ่ฮู้เด้อพี่น้องว่าเป็นวันหยุดใครอยู่ธนาคารเขายังเปิดไอ้ เปิดให้บริการอยู่เนาะ เกี่ยงตับหมดคนเดียวพี่น้องหากระปุกนึง เป็นเมนูกินเลนนะครับกินเลน เป็นกับแกล้มก็ได้นะพี่น้องกับแกล้มก็ดีใส่กับเบียร์เย็น <laughs> การรับชมคลิปเรานะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ตุ๊ตาบ่าวอุดรนะพี่น้องเนาะสามารถติดตามได้สองช่องทางช่องทางที่หนึ่งคือช่องทาง YouTube นะครับตุ๊ตาบ่าวอุดรช่องทางที่สองคือ Facebook Fanpage นะครับกับตุ๊ตาบ่าวอุดรกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ไว้พอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับตุ๊ตาบ่าวอุดรมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ